เปิดจีดีไม่เคยกลัวใครตาย
แห้งไปดีศาสตร์
กูมา
โอ้มาทำไม
เหมือนแคนนิยมเลยว่ะ
เดี๋ยวนิยม
เฮ้ยหกมาดาบูมเพื่อนพี่มาดาบูม
ฆ่าตัวตายแล้ว
เอามานอนดิ
เห็นชื่อแคนเลยใช่ป่ะบิว
เฮ้ยมีคนตรงนี้มีคนตรงนี้เฮ้ยนิยมนิยมนิยม
ตัมมี่
เออกูกูแทงตายไอ้สัส
ยิงล้านกูแล้ว
มึงยอมให้มันยิงหรือว่าอะไรนะ
ใช่
ยอมให้มันยิงเลย
ทำไมกูกูโดดของไม่ได้วะเอ้าเฮียโดดไม่ขึ้นอีกติดอะไรวะเนี่ย
มันมาเก็ตเข้าสองตัวว่ะไหนอ่ะ
ไม่มีใครยิงหรอกไม่มีใครวิ่งไม่ทันหรอกบิวมันเพื่อนเราอยู่ที่อื่นหมดแล้ว
มีคนอยู่หน้าโพสไม่ใช่เหรอมีคนอยู่หน้าโพสไม่ใช่เหรอเข้าไปดิ
วิ่งไม่ทันหรอกมันดิสตั้งแต่
มาแปลมาเสียงมาเก็ตป่ะ
มันอยู่ข้างนอกหรือว่าในบ้าน
ไอไอไอแอมมีข่าว
เดี๋ยวเล่นเลยฟ้า
ฝั่งฝั่งฝั่ง
นนนนนนนพี่วุฒิหัวร้อนยิงพี่หัวร้อนเร็วหัวร้อนเร็ว